สิงห์หนุ่มตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชน
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็น Young Smart Farmer จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ก็นำกับดักแมลงโซลาร์เซลล์อัตโนมัติ มาจะออกบูธที่นี่นะครับ ก็ของเราก็เป็นกับดักแมลงโซลาร์เซลล์ครับ เป็นกับดักแมลงแสงไฟ ก็แมลงมาเล่นไฟก็คือจะตกในกระมังน้ำด้านล่างครับ เราสามารถดักจับแมลงจำพวก ศัตรูพืชที่หากินกลางคืนครับ ได้แก่พวกแม่ผีเสื้อกลางคืนที่ทำให้เกิดหนอนด้วงแรดในสวนมะพร้าวแมงอีนูนแล้วก็ตัวแก่เพลี้ยครับ กลไกทำงานคือว่าหลอดไฟอ่ะจะเปิดเองหลังจากพระอาทิตย์ตก 4 ชั่วโมงแล้วก็ดับเองอะครับ ก็ทำงานง่ายๆ แต่ว่าเครื่องมือเราอ่ะมีขนาดเล็ก ก็เคลื่อนย้ายง่าย แล้วก็สามารถใช้ได้ในนาข้าวพืชไร่
ใช้ได้หมดเลย
สวนผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลยครับ ก็ประมาณ
แต่ต้องให้เปิดอยู่ตลอดใช่ไหมไฟเราก็ไม่ต้องเก็บเพราะว่าเป็นโซลาร์เซลล์
เป็นโซลาร์เซลล์ครับเคลื่อนย้ายง่ายเพราะว่าพอเป็นโซลาร์เซลล์ปุ๊บเนี่ยเราสามารถย้ายไปติดตั้งบริเวณไหนของแปลงเกษตรเราก็ได้ครับ
เราต้องสังเกตไหมว่าแปลงจะตั้งบริเวณไหนถึงจะตั้งหรือว่า จุดที่สูญเสียแมลงกินบ่อยแล้วเราไปตั้ง
ถ้าในกรณีนาข้าวครับเป็นพื้นที่เปิดโล่งเนี้ยถ้าเราสังเกตดูอะแมลงศัตรูพืชจะอพยพตามลม ถ้าในนาก็จะติดตั้งบริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แมลงจะอพยพมาจากทิศทางนั้นเป็นหลัก ใช่
แล้วถ้าในสวนเนี่ย
ในสวนก็ใกล้เคียงกันครับแมลงจะอพยพตามลมแต่ส่วนใหญ่แมลงมันจะไม่อพยพตามลมเหมือนเป็นที่โล่งครับแต่ก็สามารถใช้ได้ในสวน อย่างที่เราออกแบบมาเนี่ยครับน้ำหนักตัวเครื่องอ่ะน้ำหนักโดยรวมแค่ประมาณ5 กิโลเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็สามารถเคลื่อนย้ายง่าย สมมติว่าเกษตรกรติดตั้งบริเวณเนี้ยสัก10 วัน รู้สึกว่าแมลงลดลงแล้วก็ย้ายไปปักบริเวณอื่นได้ครับ
สวนไร่หนึ่งคนสักกี่เครื่อง
เราแนะนำลูกค้าเครื่องหนึ่งก็ดูได้พื้นที่ประมาณ2-3 ไร่ครับ
เครื่องหนึ่งดูได้ โอเคเลยมีสัก10
ใช่
ไร่ก็มีสัก5 เครื่อง
ใช่ครับ5 เครื่องเครื่องมือเราอาจจะมีประสิทธิภาพดักจับแมลงแต่ก็จับไม่100%แต่ว่าลดการระบาดของแมลงศัตรูพืชได้แน่นอนนะครับส่วนการดักจับแมลงได้มากหรือน้อยเงี้ยมันขึ้นอยู่กับการระบาดของแมลงศัตรูพืชอย่างผมเป็นชาวนาด้วยเงี้ย แมลงในนาข้าวพวกผีเสื้อหนังกอ คืนที่ช่วงระบาดเราสามารถดักจับได้คืนละ400-500 ตัวเลยแต่ถ้าเกิดช่วงที่แมลงน้อยเราก็ดักจับได้น้อยนะครับ
ได้แมลงทุกชนิด
ก็หลักๆก็คือได้แมลงศัตรูพืชที่หากินกลางคืนและมีปีก ต้องเป็นแมลงหากินกลางคืนนะครับอย่างพวกแมลงกลางวันพวกแมลงวันทองเราดักจับไม่ได้
แต่ส่วนใหญ่มันก็มาเล่นไฟกลางคืนอยู่แล้วนะแมลง
ส่วนใหญ่แม่ผีเสื้อกลางคืนที่ทำให้เกิดหนอนก็เป็นแม่เสือกลางคืนครับ
คุณประมาณเท่าไหร่ครับ
เครื่องนึงเราขายอยู่ที่ประมาณเป็นส่วนลดตรงนี้อยู่ที่ 3,850 บาทครับ
1,800 เองโอเคซื้อกันได้ตามสวน
ครับ
ไม่ได้เรื่องหนักเลย โอเคครับขอบคุณมาก มีเบอร์โทร
ก็ถ้าสนใจก็ โทรมาที่เบอร์ 087-159-7394 เบอร์โทรนี้ก็เป็น ID Line ด้วยครับ
ขอบคุณมาก